จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่นอันนี้คุณพี่คนสวย คุณพี่แอนคนสวยเจอนะคะ อันนี้เห็ดพึ่งเลือดจะดอกบักใหญ่หนึ่งพุ่นอะเห็ดพึ่งเลือดจ้ะแล้วอันนี้ก็เห็ดพึ่งขาลาย โอ้ย
เอา
โอ้ยตัวถากเจ้าก็เดเจ้าก็จะแม่นเห็ดบาปข่อยนอ
โอ้นั่งกัน จะพี่ขึ้นเรือกันลง
อืม เดี๋ยวจังหน่อยขึ้นเพียบค่ะ ไม่ต้องห่วงแถวนี้
ใช่
ทั้งสองฝั่งเลย
เนี่ยมันขึ้นทางนี้
เห็นดอกเดียวใช่ไหมคะ ไปเราไปป่าเล็กกัน พี่แอนคนสวยเราจะพาลงไปเก็บเห็ดนะคะพูนะ
เห็นหน้าไหม ไฮไฮ
ไฮ อืม กำลังเกิดตะเปาะแตะแปะ ฝนตกฟ้าร้องแล้วก็ไม่กลัว เรามาอย่างเดียว <laughs> ปาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปาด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  โอ้ดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่มากดอกใหญ่ดอกใหญ่คักจ้ะ โอ้น้ำ ปาดแล้วก็ ปาด สุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมากับคุณพี่แอนคนสวยของเราโชคดีจริงๆดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่คักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดโตดโปดด้วยเว้ยเลิศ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  อือหือ กระตาใหม่นี่ได้ดอกใหญ่ดีคัก มีอีกว่าจ้า โอ้ยมันลักเกิดอยู่น้ำปลาหญ้าต้องเบิ่งคักๆตัวสั่น อือหือ เห็นเห็ดเอิ้นใส่น้องจอยนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งจับปลา ถึงฝนตกแดดออกเราก็ไม่หวั่น เห็นเห็ดบ่จ้า เห็นเห็ดบ่ ตรงนี้คันเพิ่นได้ออกนี่โอ้โหย เพียบเลยนะจ้ะคันเพิ่นได้ออกตรงนี้ สักพักแดดนี้สักพักแดดมา นี่ก็คู่แฝดเห็ดไข่มุกเนาะจ้ะเนาะ มาปลาทั้งผีแล้ว มาเบิ่งดู มาลุ้นกันดู ว่าเราจะได้เก็บไหม เห็ดตายเบื่อ เห็ดตายเบื่อแย่งชิงเกิดก่อนแล้ว พุ่นเอาคุณพี่ไปย่างเลาะทางพุ่นแล้ว ป่าเขา ธรรมชาติเบิ่งธรรมชาติไปนำนะจ๊ะเนาะ มึง มึงเราเกิด แน่มาแต่ไกลๆนี่ปานเฮ็ดเอ ปานเฮ็ดเอไอ้นั่นรถ เขินว่าปานเฮ็ดหยังกันล่ะจ้ะปานเฮ็ดผึ้งหวาน <laughs> มาเบิ่งไกลๆมันล่ะบ่แม่น เป็นเด็กคู่แฝดของเอ เฮ็ดไข่มุกเนาะจ้ะเนาะ อีจะอีกดอกหนึ่ง กำลังเกิด ใจเย็น โอ้ก็จะอยู่หลกแทนอีแม่ <laughs> โอ้เป็นเป็นดินเหนียว พุ่นนะจ๊ะ พุ่นนะ โอ้อยู่ลึกแต่ละ อืม กันปิดปี <laughs> กันปิดปี หาต่อไป ปลาหน่อยนี่ ที่อยากขึ้นซ่าก็โมอยู่จ้ะ แต่ว่าถ้าเพิ่นได้ขึ้นเด้อ มันมีปัญญาหาบลงคือกันเด้อจ้ะเด้อ ถ้าเพิ่นได้ขึ้นนะ ที่จริงเนี่ยเก็บได้หลายตัวแล้วหังบ่ได้ถ่าย
เนาะ
พุ่นน่ะ มีแต่ยางเก็บก็เก็บ อ่าคุณพี่เดินผ่านบักหอย
พวกทหารเดินป่าไม่มีอะไรกินก็เอาทากเอางูเนี่ยทำอาหารกิน
กินเบิด
นี่แน่ตัวนี้กำลังตายเอามาถ่ายดู ตัวนี้กำลังขุดดิน
กำลังโอ้พุ่นน่ะ
ตัวนี้กำลังตาย
หลายอยู่นี่
คนเดียวมั้ง ตัวนึงตัวนั้นกำลังขุดดิน
อืม นี่เห็นไหมนี่ พุ่นน่ะ
อืม
กำลังจะออกไข่ฉันขอเธอซะ
มันไปออกไข่ที่บ้าน
ไปออกไข่ที่บ้าน
ให้มันออกลูกออกหลานที่บ้าน
อืมไป
นี่ตัวนึง นี่ตัวนึง
อืมเก็บเพลินเลย ได้หลายแล้ว
ตามร้านมันโคตรแพงเลยนะ
แพงจ้ะ สามตัวน่ะตกร้อยกว่าบาทนั่นเด้อน่ะเอ้ยห้าตัวน่ะ เราไม่ซื้อหรอกมาหาเก็บกิน
มันสะอาดด้วยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
อีกตัวหนึ่ง
เราไม่ซื้อเรามาหาเก็บกินตามป่าใส่คะ
หินแบ โอ้ยยอแบ
ย่อแบขี้นก
อืม
ลูกน้อยๆ
นี่อีกตัวหนึ่งนี่อีกตัวหนึ่ง เนี่ย
โอ้ เบลือเบล่าเลยคุณพี่คะ พุ่นนะ อืม อืม พุ่นนะ ทางฝั่งทางนี้
นี่อีกตัวหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะพี่หมี พี่นะโอ้หลายอยู่ ฝนตกเพิ่นออกมาพุ่นนะ อืม พี่นะ กำลังฝังตัวลงดินพุ่นนะ กินขี้ดินพุ่นนะ โอ้หลายคักจ้ะพุ่น อืมอันพุ่นนะไข่พุ่นนะเอาไป อยู่ออกลูกออกหลานไป <coughs> มีแต่ผ้าเก็บก็เก็บไปย่ามต้มมันลักต้ม ลักต้มลักกินอยู่ผู้เดียว
กินแล้ว ที่ใส่ฟานดูแต่เป็นฟาน
จ้าพุ่น โอ้หลายจ้ะหลาย เยอะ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 
อืมแล้วสามตัว
นี่ค่ะอู้พี่ ตัวหนึ่งเอามาใส่กระตา
เคยเห็นบ่พ่อแม่พี่น้องเก็บบักหอยอยู่ในป่า
เก็บของอยู่ในป่าจ้าเก็บน้ำต้นหมอกต้นไม้ว่าสัน
อืม เออ
พูดนะ
ต้นไม้ก็ไปซอยเอาแล้วเคยเห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง
ก็งุ่มอยู่ในน้ำ แต่ว่าตู้ข่อยในผ้าเก็บอยู่น้ำป่าน้ำต้นไม้
เออน้ำปลาน้ำต้นไม้น้ำต้นไม้ซอยเอาเด้อค่ะ
เมื่อย บ่เก็บธรรมดาลูกบ่จำ ต้องเก็บแบบ ให้โลกล่ำลือ
<laughs> เก็บบักหอยตั้งต้นน้ำทั้งต้นไม้เอาไม้ซอยเอา
<laughs> เมื่อย
เคยเห็นบ่พ่อแม่พี่น้องเคยได้ยินบ่
ติ เคยได้ยินบ่
อืม
ต่อยบักหอยกินบ่แม่นต่อยบักเขือนะจ๊ะแล้วต่อยบักหอยกิน
ซอยบักหอยทั้งต้นไม้คักบ่เกิดมาก็บ่เคยเห็นเพิ่งเจอนี่แหละค่ะ
เพิ่งเจอนี่แหละค่ะ <laughs> เพิ่งเจอนี่แหละค่ะ
เพิ่งเจอกับเจ้าของคันบ่เจอเจ้าของผู้ใดเว้ามาก็บ่เชื่อเดะ
บ่เชื่อแล้ว น้องจ้อยบอกก็บ่เชื่อเด้เดี๋ยวนี้
แม่น
ต้องพามาเก็บเองเชื่อโลดปะเทนี้เอามันแม่นความน้องจ้อยว่าตัวนี้ ง้อยแม่นแล้วเนาะจ้ะเนาะ
แม่นอีหลีแหล้วนี่
แม่นอีหลี
บ่ได้ตั๋วเดะนี่ของจริง
บ่ ถ้าบ่มีมูลสมาสิกาเว้าพุ่นแล้ว
แม่น ไปเฮ็ดมาแล้วจับ
เฮ็ดมาแล้ว
ขึ้นต้นไม้บักสูงเอาไม้ไปซอยเอานี่นะ
เก็บน้ำต้นไม้เต็มสาบลาบอยู่เป็นต้นเป็น ปานอยู่คนหนู
เก็บเจ้าของเก็บกับเจ้าของก็ยังขำเจ้าของเลยว่าอิหยังวะ เก็บบักหอยทั้งต้นไม้
คำเจ้าของว่าเก็บเป็นไปได้จังไดเก็บบักหอยทั้งต้นไม้แม่นบ่ค่ะคุณพี่
เออ เออ ซอยบักหอยทั้งต้นไม้ยังว่าขำเจ้าของมันแม่นอีหลีเด้
เกิดมาเกิดมาก็เพิ่งได้เฮ็ดอยู่เมืองนอกนี่ล่ะอยู่เมืองไทยได้งุ้มกินเอาเด้อได้ไปคั่วเอา
บ้านเฮาไปหาเก็บงมในน้ำไปหาขวยเอาน้ำดิน
เออ
อยู่ DENMARK น่ะซอยบักหอยทั้งต้นไม้พ่อแม่
เก็บ <laughs> เก็บเก็บก็เก็บแบบแบบ แปลกประหลาด เก็บบักหอยทั้งต้นไม้แล้วว่าจังซั่น
เอาไม้ซอยเอานะมันมีสูงนะ
เฮ้ย ฝนตกสิเพิ่นออกมาก็สิเต็มสับลาบอยู่แล้ว มีหม่องแช่บ่ล่ะต้มต้มแล้วก็ล้างแกะออกดีๆก็ล้างเอาเขียวใส่มันออกนะพี่เนาะ
จ้ะเนื้อมันแซ่บแซ่บ
ยัดเข้า ยัดเข้าช่องฟิตไว้เนื้อมันแน่นดีขนาด
เออเนื้อมันเนื้อมันแซ่บเนื้อเนื้อมันแน่น เคี้ยวกรุบกรุบกรุบเลย
แต่บอกหอยหน้ามันยังบ่แซ่บสำคัญเด้อสิบอกให้เด้อ
พวกเวียดนามมันเลี้ยงขายจ้ะ
แม่นเขาเลี้ยงเอาไข่ขาย
อืม
เขาเฮ็ดเป็นๆเด้อ
อือฮึ
ใส่ละเฮาพุ่นรถจอดอยู่สองคันพุ่น มาผู้ละคันพุ่นเด้อจ้ามื้อนี้
ลักบอมาเก็บ ขี่รถมาเก็บหอย
<laughs> แทนที่สิหาขี่รถ
หอย
ไปหาไอ้งุ่มบักหอยน้ำ <coughs> น้ำน้ำปลาน้ำนั่น
ตรงหน้าน้ำน้ำน้องน้ำน้ำห้วยน้ำหยัง
เออ พุ่นหน่วยหนึ่งข้านลุ่มกลุ่มลุ่มกลุ่มอยู่พุ่น
คุณน่ะ อือฮึ
พุ่นนะ ไป
อีกตัวนึงเนี่ย
ใส่ค่ะ
มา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 
พุ่นนะเปิ้
กูเดกูเดกูเด
<laughs> กูเด็กกูเด็ก
กูเดกูเดกูเด กูเดกูเดกูเดอ่ะ
เก็บถึงบักหอยเก็บถึงเห็ดเก็บนำกันอยู่ในป่า จื้อบ่บัดเจ้านี่
คุณที่หนึ่งมันหลายตัวอยู่นั่น
ฮะ
ยังหลังรถอยู่
พี่ตัวหนึ่ง
อีกตัวนึง กูเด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 
<laughs> กูเด็กกูเด็กมานี่มานี่ มานี่มานี่
นี่นี่นี่
นี่บ่คะ มันก็เก็บมวนได้เลยเก็บบักหอยน้ำปลาน้ำดงพ่อแม่พี่น้องนั่นเห็นบ่
ได้บักหลายจังล่ะ
จ้ะได้หลายคักแล้วพุ่น
คุณน่ะ ต้นตะกร้าแล้วเว้ย
พุ่นน่ะ เฮ้ยมันจะหน่วยใหญ่ๆงามๆ
อืมมันเป็นหน่วยอีกปลูกไม่แต่เนื้อ
เนื้อแน่นๆเอ้า คุณพี่ย่างผ่านบักหอยตัวนี้
เอาสิ
โอ้ยคุณพี่นี่
อ๋อ มันก็ย่างที่
<laughs> อ้าวพี่อีกตัวหนึ่ง เพิ่นกำพางเป็นๆในเบิ่งพุ่น สะอาดสะอ้านเพิ่นกินใบไม้ อำพรางตัวขนาดเลยเพิ่น
หลายตัว
ฮะ
หลายตัว
โอ้พุ่นน่ะตัวหนึ่งเพียอืม
หน่วยหนึ่งสองหน่วยนี่
โอ้โอ้สองหนึ่งพุ่นน่ะพี่จ้าพี่ พี่ตัวหนึ่งนี่ไหนพี่
อืม
กำลังฝังดินเนี่ย
เดี๋ยวสองหน่วยนี่
โอ้ พุ่น เนื้อแน่นดีขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ เอาไป หากินน้ำปลาน้ำดงไปแล้วบักคงบักหอย มีอีกบ่คะ
เออไข่นกตัวหนึ่งบักง่ายนึง
หืม มาเฮา มือใดกับมือเก่ากินข้าวตอนสามทุ่ม <laughs> โอ้นี่ตัวหนึ่ง กำลังขุดหลุมกบเจ้าของหนีบ่เธอ
กำลังสิวางไข่เลย
หืม
มันขุดหลุมมันสิวางไข่
ที่วางไข่แล้วเนี่ย
หนึ่งหน่วยหนึ่งสองหน่วยหนึ่งหนึ่งจ้ะสองหน่วย
โอ้
มันสิจับให้ เอาตัวนี้ก่อน
หาจับออกมาค่ะ พุ่นน่ะ
ตัวนี้ก่อนกระโดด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 
อุดแล้วว่าน้ำหมักหอย <laughs>
กระโดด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 
อ๋อ เอาตีนึกว่ามันบักหอยนึกว่าเหยียบเพิ่นไปได้แต่ใบไม้ ล้างต้มแล้วก็ล้างออกดีนะพี่เนาะ แกะออกมาล้าง เอาขี้เอาใส่โอ้เพิ่นกำลังจูจีดูดีกันอยู่ทางพี่
นั่นแหละ
พุ่นน่ะโอ้
สามตัวสี่ตัว
สี่ตัวห้าตัวพุ่นน่ะ
อืม
เบิ่งจับพุ่น กำลังจูจีกันอยู่ เพิ่นว่ามื้อแลงเพิ่นสิไปดินเนอร์กันไสพุ่นละ
นั่นน่ะมันกำลังขุดหลุมแล้ว
อืม ใบไม้เอาไปใบไม้ พี่ พุ่นน่ะ กำลังขุดหลุมสิลงไงซั่นแล้ว
นี่ตัวหนึ่ง นะ
หืม
กระโดดกระโดดกระโดด
พุ่นน่ะ ตัวบักไงอะ
นี่ตัวหนึ่ง
พูด
อืม
โอ้ได้หลายคักพี่เอ้ย
อืม
ได้หลายได้หลายได้หลาย
นี่มันข้างในอีกนี่ตัวหนึ่ง
ได้ได้หลาย
นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งนี่สองตัว
โอ้
อืม
โอ้พุ่นตัวหนึ่ง
โอ้ยลิ้นยาวค่ะ
โอ้ยลิ้นยาว สมันแลบลิ้นใส่กันคือแท้
นี่สองตัว นี่ตัวหนึ่ง
อืมพุ่นน่ะ
ตื้อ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 
เบิ่ สะอาดสะอาดดี
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
อืมพี่แต่ตัวหนึ่ง
จุ๊บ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 
เนื้อพันแน่นดีดีเอาจะเป็นจิ้มแล้วแห้ง
อืม
พูดคุณพี่ทำความสะอาดให้เรียบร้อย น้องจังสิไปโอ้ข้างหลังคุณพี่อีกหนึ่งตัวนะคะ
อืม เนี่ย
พูนค่ะ ย่างไปค่ะ
นี่ค่ะนี่ตัวนึง
เอ้า ตัวนี้พอเห็นอยู่ใกล้ๆตาได้พอเห็นเห็นพุ่นอยู่ระยะเนี่ยพุ่นยาวพุ่นน่ะ อืม พุ่นอีกตัวหนึ่งโอ้พุ่นจ้ะ
ไหนอ่ะ ตัวนึงนี่นั่นน่ะ
ใช่เอาบ่เห็น <laughs> โอ้พุ่นน่ะ
อย่าดิ้นไหมล่ะ อย่าดิ้นอย่า
อืม ว้าติโต กระบุงกระตาบักใหญ่
เอ๊ะ กูดิกูดิ
พุ่นน่ะเด็ดขนาด
มันมีอีกอ่ะ
ตรงใดอีกตรงใดอีก ปรากฏตัวมานะบัดนาว เดี๋ยวจะพาเมียเฮียน
ทำน้ำบัดนาวนี่ตัวนึงกำลังขุดหลุม
กำลังขุดหลุมนี้เฮา <laughs> เฮ็ดไปได้พุ่นน่ะ
อืม นี่ตัวนึง
นั่น อันนั้นก็สิลังสิแทรกแผ่นดินนี้
โอ้ย มันจะแสกมันดินมันเก่งเนาะมันขุดดิน้
เอ ย
คักกว่า
โอ้ยได้ทั้งเห็ดทั้งบักหอยปัดเทนี้พ่อแม่พี่น้องเลย
เดี๋ยวบักน้อยเกือบเต็มกระตา
เอ้ย พี่โอ้สอง โตพี่อยู่พี่ ป๊าดคุณพี่เอ้ย โอ้โหตรงนี้นะ ตรงนี้นะสุดยอดเลยนี่ นี่ เบิ่งแน่นี่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งน่ะสี่โตนั่น พุ่นน่ะ อืม ที่เดียวนี้ คุณพี่มาดู คุณพี่มาดูที่เดียวนี้ พวกเราพวกข้าเจ้าไม่เฮ็ดอีหยังกันอยู่นี่
ป้าติโถ
พวกข้าเจ้ามาประซุมติเนี่ยพุ่นน่ะ
บักโม่บักแตง กูเดกูเดกูเด
พุ่นน่ะ
กูเดกูเดกูเด
เพิ่นมาประซุมกัน
กูเดกูเดกูเด
เพิ่นนัดกันว่ามื้อนี้สิไปอยู่บ้านยายลำดวนซั่นแล้วพุ่นน่ะ เอ้ยเอาไปค่ะคุณพี่ค่ะ
คักคัก
จัดลงกระตาเฮาไปให้เรียบร้อย เอ้ยเลือดอีหลีโอ้พุ่นน่ะอยู่ข้างหลังพุ่นก็มีพุ่น
บิดสแมนเต็ม มันประชุมกัน
ประซุมกันพุ่นแล้ว เลือดอีหลีพุ่น เลือดคักเนาะ
ทำความสะอาดมันสักหน่อย จะได้ล้างง่ายๆ
แม่นจ้ะ
ปาติโถ โม่บักแตง
อู้ไข่เรา
โอ้ยมันกำลังออกไข่
กำลังพัดผ้า
นี่นมันกำลังวางไข่
ไข่เพิ่นเด้อนี่จ้ะพุ่นน่ะ
เอาตัวนี้มันวางไข่ซะ
อืมปล่อยเพิ่นไป
ปล่อยมันวางไข่ก่อน
ปล่อยไปเพิ่นไปเสร็จเอ้า ในป่าเพิ่นตัวหนึงแม่นบ่คะ
นี่ตัวกำลังวางไข่ นี่ ปล่อยมันวางไข่ซะตัวนี้
ไปไป
สามตัวนี้มันวางไข่ ตัวนี้มันไม่วาง
ไป ตอนนั้นออกมาเที่ยวเราเก็บ
แล้วปีต่อไปมันจะได้ออกมาเยอะๆให้เรากิน
ใช่ โอ้พี่ ลูกหนึ่ง กำลังหาหมูติเจ้า ไม่ยังอยู่ผู้เดียวอยู่นี่ โอ้ได้เยอะมาก
อืม
เลือดอีหลี
กลุ่มนี่นะเนาะ
เอ้ยเลือดอีหลีกลุ่มนั่น
หมดเลยเลย
เลือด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  พ่อพ่อเมียหรือที่เฮาพี่คุณพี่คะ มาปล่อยเพิ่นไว้ซะ มื้อหน้าเฮาสิได้มาเก็บอีก
ยังค่ะ
เลือดอีหลี
ไอ้สามสี่ตัวนี่วางไข่แล้วปีต่อไปมันขึ้นมาเต็มเลยนะ
เออไข่กำลังขาวๆ
เพราะว่าตัวหนึ่งมันวางไข่ตั้งห้าหกตัวโอ้น้องจอยเหยียบมันเนี่ย
เอ้าไม่เห็นโอ้ยขอโทษขอโทษ ขอโทษหลายๆ
อือฮึ นี่อีกตัวหนึ่งมันก็วางไข่นะนะ
หืม
ถ้ามันขุดดินมันก็คือจะวางไข่
ใช่เนาะ
อืม
อุ้ยบ่เห็นจ้ะบ่เห็นเลยน่ะ พ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่น ได้เฮ็ดสี่ดอก แล้วก็ได้บักหอยเครื่องกระบุงเลยบัดเทนี่
บักหอยบักหลายนะ
เอ้ย คลิปนี้จะขอฝากไว้แค่นี้นะจ้าเด้อกราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมจ้ะ
ติดตามกันใหม่ด้วยจ้าพ่อแม่พี่น้อง
ติดตามกันตอนคลิปใหม่แล้วพ่อแม่พี่น้องว่าสิพาเพชรอีหยังอีกไง
อ๋อ
โอ้พี่นหน่วยนึงเราตั้งหมกโปกอยู่พี่มีไปเบิ่งเห็นเราเบิ่งแน่นี่
คุณอ่ะ
เออพี่น่ะ ลาไปแล้วก็ยังเห็นหน่วยบักหอยอยู่ เอาสนะมามามาไปน้ำกันเดี๋ยวสิว่าเบ ไปแล้วจ้าบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผุนเราเราได้เงินผู้เล่นพุ่นน่ะ เราได้เงินแล้วได้แต่พุ่นน่ะโอ้แล้ว <laughs> ต้มมะหอย ไปจะล่าง ต้มมะหอยล่างเก็บเขาช่องแช่แข็งจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ว่านี่มีเวลาให้สู้กินอยู่ เบิดคำแล้ว นะ เดี๋ยวพาทำกินนะจ๊ะอันนี้คลิปให้ต้มให้ดูซะก่อนจ้า เป็นไดจ้ะพ่อแม่พี่น้องอันนี้เห็ด ล่มหรือเห็ดปะการังที่คนเรียกกันได้จ้าเด้อนี่มานี่ล้างต้มสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องอันนี้จะสิแพ็คเข้าช่องแช่แข็งเวลาแขกไปแช่มาหมูมาจังซี่จะได้แจกกันนะจ๊ะเนาะอันนี้ล้างทำความสะอาดแล้วต้มน้ำร้อนๆ ตัดเอาลงไปทั้งช่อเลยพอมันสุกแล้วก็เอามาล้างน้ำให้มันสะอาด ต้มก่อนละล้างแล้วจ้ะเด้อมันจังสิบ่แตกมันจังสิเป็นช่อๆแบบนี้ ถ้าเฮาเอาเฮาล้างแล้วไปต้มมันสิเละตุ่มเป๊ะหมดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่มันจะเป็นแบบนี้ อืมมันสิจับกันเป็นแบบนี้สวยงาม อันนี้หอยทากนะจ๊ะเด้อนี่อันนี้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อันนี้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเด้ออันนี้เอาน้ำส้มมาคั่นออกอย่างดีพุ่นเด้อนี่ น้ำส้มมาคั่นออกอย่างดีพุ่นละนี่นี่คือหอยทากเขาเก็บไว้ทำความเก็บไว้แพ็คแช่แข็งไว้ไว้ถ้าแกงถ้าผัดถ้าต้มถ้าทอดผัดกะเพราแกงเผ็ดอีหยังก็ว่ากันไปนะจ๊ะเนาะอันนี้คือเห็ดผึ้งเลือดจ้ะเห็ดผึ้งเลือดที่เก็บมาอ่อนๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอามาต้มล้างต้มจะต้มเมสองน้ำต้มสองน้ำต้มใส่ต้มใส่เกลือแล้วจ้ะเด้อต้มสองน้ำต้มใส่เกลือละแล้วก็มาล้างสามน้ำเละเอี่ยมจังซี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องแล้วจะหาว่าบ่เฮ็ดให้เบิ่งพูนอันนี้คือแหนมเห็ดนางรมเฮาพ่อแม่พี่น้องจ้ะแจกจ่ายกันไปกินแล้วบ้านได้แจกครบคนอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะนี่คือสิ่งที่เราหามาแล้วเราก็มาล้างมาเก็บมาเก็บเฮ็ดให้มันเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องจ้านี่เจ้าก็สิแพ็คเข้าช่องฟิตไว้นี่เจ้าก็สิแพ็คเข้าช่องฟิตแพ็คเข้าช่องฟิตไว้ถ้าเกิดหมู่มาน้องหญิงหรือน้องสมหรือผู้ใดในเพิ่นจะไปแจกกันก็มางัดเอาในช่องแช่แข็งไปแจกกันเลยพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะเลิศแล้วเบิ่งในครัวจะหกเออเขออยู่ว่าในเมียนยังขณะนี้จะสองทุ่มแล้วพุ่นน่ะครัวก็หกพ่อครัวกำลังสิทอดไก่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะอ้าวจ้ะนี่หอยทากนะจ๊ะเด้ออันนี้ก็เดี๋ยวว่างๆจะสิพามาเฮ็ดกับข้าวว่างๆก็สิพามาแกงเห็ดมาซุปมาหมกมาหยังก็ว่ากันไปนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะให้ดูเป็นขวัญตาคร่าวๆ <laughs>